เอาแบบนี้เลย มาเด้อพี่น้อง มากินนำกัน เบิ่งแน่ผู้ คือใบผักกระโดนเด้อทุกคน แล้วก็ตามด้วย อันนี้คือข่า มดแดง นี่ทุกคน อันนี้เขาเอิ้นว่าเมี่ยงผักกระโดนกินกับมดแดง บ่แม่นกินกับผัก สบายดีพี่น้อง
สบายดีทุกคน
มื้อนี้นะ อากาศบ้านเฮาบอกได้เลยว่าจักองศาไป ฮอดอยู่ 38 ตอนนี้นะประมาณ 37 37 องศาทุกคน อากาศร้อนๆ นี่กินข้าวบ่แซ่บ กินแต่น้ำ เบิ่งแน่ท้องจนไข่เบิดแล้ว ยังลึงอยู่ <laughs> และก็อยากแนวเดียวพี่น้อง อยากกินแต่ส้มตำ หมากม่วง นั่นนี่ละ ส้มๆ อาหารรสจัด อยากกินยามอากาศร้อนเนี่ย เป็นร่างกาย บ่ฮู้ว่าผู้ใดเป็นคือเฮาบ่เนาะ เวลาอากาศร้อนร่างกายต้องการอาหารที่แบบรสจัด ส้ม เผ็ด จี๊ดจ๊าด หยังประมาณนี้ล่ะ เฮาก็เลยมื้อนี้นะสิพาพี่น้องไปกินเมี่ยงผักกระโดนกับมดแดงเนาะทุกคน ปะ เดี๋ยวก่อนสิไปเอาเมี่ยง เฮาไปเอามดแดงก่อนทุกคน มื้อนี้มาเอาฮังมดแดงนะ ถือถุงยางใบเดียวเด้ ปะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าเฮาสิเอาแนวใด ก่อนจะไปกินเมี่ยง เอาฮังมดแดงก่อน บอกได้เลยว่าไข่คือสิหลายแฮงนี่ อุปกรณ์เฮาเอาฮังมดแดง มีแต่ถุงยาง มื้อนี้มีถุงยางหูหิ้วทุกคน เอาแบบนี้เลย โอ้ ใส่แบบนี้เลยพี่น้อง เจ้าแฟ <laughs> ยาวๆ เนี่ยทุกคน มันบ่ตายแน่นอนเลย แต่ว่าเฮานี่สิตายตอนนี้นะ มันขบ อากาศร้อนๆ นั่นนี่ขบ มันแพ้ แพ้แฮง เพราะว่ามันแบบ เขาเอิ้นหยังนะ โอ้ย สลัดก็บ่ถนัดปานใด อุ้ยพี่น้อง มันก็ไต่ออกได้นี่นะ บ่แม่นถุงยางรั่วบ่ไป ไป ได้แล้วทุกคน เดี๋ยวเฮาสิไปเอาผักกระโดนเนาะ บัดนี้ได้มดแดงแล้ว
ไข่เต็ม
ไข่มันบ่ เออ มันมีไข่เลย หลายดิ บ่ตายเด้พี่น้อง มดแดงตายยาก ไปเอาผักกระโดนมาทุกคน ผักกระโดนยามนี้นะ ส่วนหลายมันสิมีหมาก แล้วก็มียอด แล้วก็ดอกเนาะ ไป หมากน้อย เด้พี่น้อง ในหมากแดงโตมันแตกแล้วมันตกลงมา เอาดู ไปเด้ มันได้ตัวนี้นะ สาวแปรเราสิกินให้เบิ่ง
ตัวนี้นะแซ่บ
อยากกินในมะขาม แซ่บกว่าในมะขาม
แซ่บกว่ามัน
ตัวนี้ก็มีนะพี่น้อง ตัวมันตกลงมา ตัวมันแตก ตัวหลัดบ่เลยพี่น้อง หมากแดง มันสิแซ่บกว่าตัวดิบ ความรู้สึกกินก็คือในมะขามนี่ แต่ว่ามันหอมแล้วก็แซ่บ มันแซ่บอีหลี ไปพี่น้อง มาฮอดนาเฮาแล้ว เดี๋ยวสิเอามดแดงไปใส่น้ำเนาะ เพราะว่ามันสิไต่มาขบเฮาเองตอนนี้นะ ອາກາດຮ້ອນອີ່ຫຼີ 38 ອົງສາ 40 ໂອ້ ຊິໄປຢູ່ໃສ. ຄືອີ່ແມ່ເອົາໄວ້ຫົດຕົ້ນໄມ້ ຫົດຜັກລາວ. ທີ່ໂຕ ຖ້າເປັນງົວເປັນຄວາຍ ຈັ່ງເຊົາແດດງາມຢູ່. ນ້ຳນະເຢັນອີ່ຫຼີ ຄັນອາກາດຮ້ອນນ້ຳນະເຢັນ ເຢັນ ນ້ຳບາດານນະ. ຄັນອາກາດໜາວນ້ຳອຸ່ນໆ ຄືແບບເຂົາ ທຳມະຊາດນະ ເຂົາປັບອາກາດໃຫ້ເຮົາແລ້ວນະທຸກຄົນ ມັນເໝາະເລີຍ. ດຽວຊິສູບນ້ຳໃສ່ຮັງມົດແດງເນາະທຸກຄົນ. ເອົາເບິ່ງດູວ່າມັນໄຂ່ຢູ່. ຢາກມີມົດເນາະ. ປ້າດ ນ້ຳນະເຢັນອີ່ຫຼີ ຄັນອົດບໍ່ໄດ້ນີ້ ຢາກອາບພຸ້ນແຫຼະ. ນະພີ່ນ້ອງ ລາດຊິຂົ້ວແນວໃດບາດນີ້ ບໍ່ເຄີຍເຮັດຈັກເທື່ອ. ຂົ້ວລົງໂລດເນາະ.
ກໍປ່ອຍແດງຂຶ້ນຕົ້ນຮຽບຮ້ອຍ. ດຽວຂຶ້ນໄປຢູ່ຕົ້ນອັນນີ້ເຮົາເດີ ຢູ່ຕົ້ນນັ້ນ ຍາວເລີຍ.
ຕິດເບິ່ງ ເບິ່ງ ແມ່ມັນຫຼາຍ
ເອົາມາກິນນະ.
ປົກກັນແປັບໜຶ່ງ ຢູ່ບໍ່ໄຫວແລ້ວ. ດຽວມັນຄົບເດ້. ປາດ ໄຂ່ອະຍະເລີຍ ເບິ່ງໄດ້ໄປ. ປາດ ໂອ້ຍ ຢ່າມັນຄົບມື ຢ່າບາດ.
ແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ສົນກັນຢູ່ເລີຍ.
ອອກມາໜ້ອຍ. ພໍແລ້ວເນາະ ເພື່ອຊິໄດ້ກິນແຕ່ລະຢ່າງ ແມ່ນຢູ່ບໍ່ໄດ້ຊື້ ແຕ່ວ່າກໍຍາກເຕີບເພື່ອຊິໄດ້ກິນນະທຸກຄົນ. ໄຂ່ມັນບໍ່ຫຼາຍປານໃດເນາະ.
ເອີ ມັນມີແຕ່ໄຂ່ອັນນີ້ເນາະ ມັນມີ
ໄຂ່ ໄຂ່ລິ
ມັນມີແຕ່ໄຂ່ລິ.
ວ່າແຕ່ແມ່ຊິມົດແດງຊິເອົາແນວໃດບາດນີ້ ມັນຄືຕິດໃບຕອງຄັກແທ້.
ເອົາໝາກກ້ວຍໄປກິນໝ້ຽງທຸກຄົນ. ຈະເອົາດອກ ໄປ.
สามหน่วย
พี่น้อง เอามดแดงแช่คุไว้แล้ว เดี๋ยวมาเก็บผักกระโดนเนาะ เพราะว่าเมี่ยงมื้อนี้คือเมี่ยงผักกระโดน ป้า มันคืองามแท้แปะ
งามเนาะ
งามแฮงทุกคน ยอดอ่อนๆ เลย ยามนี้ผักกระโดนมันป่ง เห็นพี่น้องท่านหนึ่งเพิ่นว่า สาวรัดเคยกินบ่เมี่ยงผักกระโดน โอ้ย รัดน่ะเคยกินพี่น้อง ตำก็เคยกินใส่มดแดง เมี่ยงใส่มดแดงก็เคยกิน
แต่กินไปแล้วนะคะ เฮาต้มเอาก็แตกจ้า
เมี่ยงแม่เป้งนะแซ่บเด้ แต่ว่าเมี่ยงผักกระโดนกับมดแดงนี่ก็แซ่บคือกัน เนี่ยทุกคน ส่ำนี้ก็ส่ำสิกินแล้ว
หลายเติบนะ
ผักกระโดนใกล้ๆ ใกล้แท้ นี่ทุกคน ผักกระโดนอยู่ตามแคมทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะ เฮาไปเอามดแดงแช่น้ำแล้วพี่น้อง มาเอาเมี่ยงกับผักกระโดนเนาะ ไปเอาผักกระโดน คันบ่มีผักกระโดนก็คือบ่แม่นเมี่ยงผักกระโดนเนาะทุกคน นี่ผักกระโดนยามนี้มันกำลังป่งยอดเลย งามแฮงทุกคน พอดีกินเมี่ยงเลยเนาะ นี่ เมี่ยงผักกระแดง เฮ้ย <laughs> เมี่ยงผักกระโดนกินกับฮัง
กินกับฮังมดแดง
อีหยัง
เมี่ยงผักกระโดน เมี่ยงผักกระโดนกินกับฮังมดแดง
เออ มดแดงยุม มดแดงไผ่บ่ยุม
ตีหัว
เอา เว้าใหม่ดู
กินบ่ได้
<laughs> พี่น้อง เมี่ยงผักกระโดนกินกับมดแดง ไปทุกคน เมื่อกี้นี่เว้าผิด
กินบ่เป็น
มันอันนั้นลิ้นมันพันกันเด้ เมี่ยงผักกระโดนกินกับฮังมดแดง เว้าผิด เมี่ยงผักกระแดนกินกับฮังมดโดน <laughs> ไปทุกคน <laughs> เว้าบ่เป็นคลิปนี้นะ ยอม เนี่ยทุกคน ได้ผักกระโดนแล้ว เดี๋ยวเฮาสิไปขั่วมดแดงก่อนเนาะ คันบ่มีมดแดง บ่มีผักกระโดน ก็คือบ่แม่นเมี่ยงผักกระโดนกินกับมดแดง <laughs> เว้าผิดตั้งแต่ทีหลัง ผักกระโดนกินกับมดแดง นี่ก็หลายแล้ว
มาอยู่นาเขาเจ้า อากาศมันดีเนาะ
ว้า เถียง ส่ำอยู่ในห้องแอร์
เถียงเราอากาศดีดี
แม่น เถียงเราแบบเฮ็ดงามแฮงทุกคน แล้วก็แบบ ถ้าแม่นรัด ถ้าแม่นออกแบบได้อยากเฮ็ดแบบนี้ เอาฮอดเหล็กกะไพมานำเด้ เฮาบ่อยากกินมดแดงดิบนะทุกคน เฮาอยากขั่วเอา คันมดแดงดิบมันบ่แซ่บนักว่ะ เคยกินมื้อนั้นกับบักงิ้วมันแบบคันคอเนาะ ขั่ว
เฮาน่ะปากโป ກະສຸກແລ້ວເປັນຫຍັງ?
ໄຟຊິບໍ່ໄໝ້ຖຽງແລ້ວ. ໂອ້ຍ
ຍາມແລ້ງມີແມງອັນນັ້ນຫຼາຍເນາະ ແມງອັນນ້ອຍໆນະ. ແມ່ນ ມັກຕອມ. ເອີ
ຫົວຄວັນຂີ້ຕົກຢູ່ເດ້ ມັນນ້ອຍວ່າຊັ້ນ. ເອົາ ມັນດັງບໍ່ຍາກດອກ ດັບໄຟຍາມເດືອນ 4 ເດືອນ 5 ນີ້ ກໍຍາກເຕີບຫັ້ນແຫຼະ ເພື່ອຊິຕິດ.
ດີ ເອົາແຕ່ໃບຕອງໃສ່.
ຂົ້ວມົດແດງຊື່ໆ ມັນກໍບໍ່ມີພິທີພິທັນຫຍັງມາກມາຍດອກເນາະ. ມາທຸກຄົນ ໄປເອົາອັນຜັກກະໂດນມາແລ້ວ ເຮົາຊິຂົ້ວມົດແດງກ່ອນ. ມົດແດງນະ ຄັນຂົ້ວແລ້ວມັນຊິແຊບ ເພາະວ່າເຮົາຊິໃສ່ເກືອໜ້ອຍໜຶ່ງ. ຄັນຜູ້ໃດມັກນົວກໍໃສ່ແປ້ງນົວນຳກໍໄດ້. ຄັນເຮົາຂົ້ວບໍ່ເບິດປ່ອຍມັນກໍບໍ່ຕາຍພີ່ນ້ອງ. ມົດແດງເປັນສັດທີ່ວ່າບໍ່ຕາຍງ່າຍ. ຂົ້ວເລີຍເນາະ ຄືຊິສຸກງ່າຍຢູ່ ເພາະວ່າມັນບໍ່ໄດ້ອັນໂຕໃຫຍ່. ມົດແດງມັນຄືນານຕຶງແທ້ເນາະ ຄືວ່າເບິ່ງ ຄືວ່າຕຶງ ບັດແລ້ວເขี่ຍມາເພິ່ນກໍຕຶງ ເປັນຫຍັງທີ່ວ່າຍັງນ້ອຍໆໜຶ່ງ. ກິນດິບກໍໄດ້ເດີພີ່ນ້ອງ ມົດແດງ ຜູ້ໃດມັກດິບ ລັດບໍ່ມັກ ລັດມັກສຸກ ເຊັດໆ ໄຟຊິຂວມ ໄຟຊິຂວມ. ຂໍອະນຸຍາດເຈົ້າຂອງຖຽງນະ ມາປິກນິກມື້ນີ້ ເວົ້າຜິດເວົ້າຖືກຢູ່ ປິກນິກກິນສົມເດ້ ມັນພົດແຫຼະ ພົດໄວ້. ຈວດໆ. ຖ້າຈັກໜ້ອຍກໍສຸກແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ສຸກແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງ ຄັນມັນດັງແຈດໆ ແລ້ວນ້ຳມັນແຫ້ງແລ້ວກໍສຸກ. ປຸງໄດ້ເລີຍບັດນີ້. ໂອ້ຍ ໄຟນະ <laughs> ໄປ ຮອດຍາມກິນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາກັນ ຊີມມັນມົດແດງ. ສົ້ມ <coughs> ມັນຂຶ້ນສະໝອງ. ນີ້ທຸກຄົນ ຜັກກະໂດນ ຜັກກະໂດນຢູ່ນຳມົດແດງ. ຄ່ຳແລງມາສ່ຳນີ້ ບໍ່ມີໃຜມາກິນນຳດອກພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ເຮົາສອງຄົນນີ້ລະ. ຄ່ຳກວ່ານີ້ ຫ້ວຍ ຢ້ານແຂກບໍ່ໄດ້ຮັບເຊີນມານຳຢູ່. ໝ້ຽງເມນູມື້ນີ້ງ່າຍໆ ທຸກຄົນ ແຕ່ບອກໄດ້ເລີຍວ່າຄວາມແຊບນີ້ ໂອ້ຍ ຜູ້ໃດກິນນະຕິດໃຈແນ່ນອນພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມັນຫຼາຍໆຢ່າງໂຮມກັນ ຕັດກໍມັກໆ. ແຕ່ກໍມີໝາກງິ້ວນຳເດີພີ່ນ້ອງ. ນີ້ໝາກງິ້ວຍັງບໍ່ທັນລະເບິດລະດູການໝາກງິ້ວ.
ໝາກກ້ວຍກໍມີພີ່ນ້ອງ ໝາກກ້ວຍ ກ້ວຍເອົາມາແຕ່ບ້ານ. ເປັນຫຍັງຕ້ອງບອກເອົາມາແຕ່ບ້ານ ລະແວງ ດຽວເຈົ້າຂອງນາເຂົາເຈົ້າຊິວ່າ ເຮົາຊິເອົາໃນສວນເຂົາ ເຮົາບໍ່ໄດ້ເອົາເດີ້. ແລ້ວກໍມີມົດແດງທຸກຄົນ ໃສ່ໄປເລີຍ. ເຊື່ອບໍ່ວ່າລືມຖ້ວຍ ແລ້ວກໍຊິກ້ອຍແຈ່ວໃສ່ອັນນີ້. ເຂົ້າຂົ້ວພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍພິກຂົ້ວ ນ້ຳຕານ ຖອກໃສ່ຝ່າມືອີກເດ້ ທົດສອບວ່າມັນມີມົດຫຼືບໍ່. ປາແດກພີ່ນ້ອງ ໃສ່ປາແດກ ຫຼົ່ນເລີຍບັດນີ້. ມາເດີ້ພີ່ນ້ອງ ມາກິນນຳກັນ. ເບິ່ງແດ່ຜູ້ ໝ້ຽງເຮົາມື້ນີ້ກໍຊິມີຂ່າ ໝາກກ້ວຍ ໝາກງິ້ວ ແລ້ວກໍຜັກກະໂດນ ຕາມດ້ວຍແຈ່ວປາແດກເນາະ ແລ້ວກໍໝາກເລັ່ນ ໝາກກ້ວຍ ມົດແດງທຸກຄົນ ແລ້ວກໍໝາກພິກຊອຍເນາະ. ໂອເຄເນາະທຸກຄົນ ດຽວລັດຊິກິນໃຫ້ເບິ່ງກ່ອນເນາະ. ອັນນີ້ຄືໃບຜັກກະໂດນເດີ້ທຸກຄົນ ແລ້ວກໍຕາມດ້ວຍ ອັນນີ້ຄືຂ່າເນາະ ຜູ້ໃດມີຫົວສີໄຄ ຫົວສີໄຄເດີ້ ລັດລືມຫົວສີໄຄ ໝາກພິກຊອຍໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍຕາມດ້ວຍມົດແດງ ນີ້ທຸກຄົນ ໃສ່ເຂົ້າໄປໃນນີ້ເລີຍ. ອັນນີ້ເຂົາເອີ້ນວ່າໝ້ຽງຜັກກະໂດນກິນກັບມົດແດງ ບໍ່ແມ່ນກິນກັບຜັກຮັງມົດແດງເດ້. ມາທຸກຄົນ ຄຳໃຫຍ່ໆ. <laughs> ມົດແດງນະສົ້ມໆ ຜັກກະໂດນນະຝາດ ມັນກໍເລີຍຕີກັນ. ແຊບ. ສາວແປເຄີຍກິນຢູ່ບໍ່? ເພິ່ນຊິຕິດໃຈຢູ່ດອກ. ອັນນີ້ໝາກງິ້ວທຸກຄົນ. ບໍ່ຕ້ອງກິນກັບຫົວສີໄຄກໍໄດ້ ແຊບ.
ກິນຄຳໃຫຍ່ໆເດີ້ ເອົາໃບໃຫຍ່ໆ.
ດຽວຊິໃຫ້ສາວແປຊີມເນາະທຸກຄົນ ເພິ່ນບໍ່ເຄີຍກິນຈັກເທື່ອ ແມ່ນບໍ່?
ບໍ່ເຄີຍກິນຈັກເທື່ອ.
ບໍ່ເຄີຍກິນຈັກເທື່ອ. ຜັກກະໂດນນີ້ພີ່ນ້ອງ ຖ້າຜູ້ໃດບໍ່ມັກແບບໝ້ຽງກໍຕຳເອົາເດີ້ ຕຳໃສ່ມົດແດງ. ຕ້ອງຫຍ້ຳໃຫ້ແຫຼກ ກິນມົດແດງກໍຊັ້ນລະມັນຄາຄໍ. ແຕ່ຢ່າງໜ້ອຍໄປໂຮງຮຽນນະ ກິນສົ້ມມົດແດງນັ້ນກັບເກືອ ກິນລະຫຍ້ຳບໍ່ແຫຼກລະມັນຄາຄໍ ໝູ່ເຮົານະ
ໃສ່
ຈົນໄດ້ຈົກຄໍອອກ.
ເອີ ໃສ່ອັນນັ້ນ ໃສ່ໝາກກະທິນ ກະທິນ ໃບໝາກກະທິນ. ກ້ວຍ
ກ້ວຍ ຕີກັນແນ່ນອນເລີຍ ໝ້ຽງ ຂ່າໄດ້ເນາະ ຂ່າຊອຍ.
ມົດແດງ.
ເພິ່ນຊິຄຸຍ ບ່ວງເພິ່ນຢູ່ພຸ້ນ. ຖ້ວຍແຈ່ວກໍບໍ່ໄດ້ຍາກເດ້ ພາເຂົ້າຂົ້ວເຮັດໂລດ ລືມຖ້ວຍຢູ່ບ້ານ.
ແຄ້ນ ແຄ້ນ. ມາເດີພີ່ນ້ອງ ມາກິນນຳກັນ. ຜູ້ໜຶ່ງນັ່ງຢູ່ເທິງຖຽງ ຜູ້ໜຶ່ງຢູ່ຕາລ່າງຖຽງ ເພາະວ່າຫຍັງ ສາວແປນະສູງ ສາວລັດນະບໍ່ເທິງ.
ກໍຊິນັ່ງນະ ພໍດີມັນກີດ.
ຖຽງຫັກແລ້ວແມ່ເນາະ ຜູ້ໃດລະຊິແລ່ນ. ນອກຊານເຂົາກໍມານັ່ງໄດ້ດຽວນີ້ນະ. ໝາກກະຖິນນີ້ ມັນແກ່ຍັງບໍ່ກິນກໍແຊບ. ສາວແປເຮັດຖືກ ຫໍ່ນະ ຜັກກະໂດນ ໝາກກະຖິນ ຫົວສີໄຄ ແຕ່ເຮົາຕຳໝ້ຽງຍັງກິນກັບຜັກກະຖິນເນາະ. ເຂົ້າກັນອີ່ຫຼີ. ເບິ່ງແດ່ພີ່ນ້ອງ ຜູ້ໃດທີ່ວ່າມີລູກມີເມຍກໍຢ່າລືມຊວນລູກຊວນເມຍເຮັດກິນເດີພີ່ນ້ອງ ແຊບ. ຜູ້ໃດທີ່ວ່າມີໝູ່ມີຄູ່ກໍລອງຊວນໝູ່ຊວນຄູ່ໄປເຮັດກິນພີ່ນ້ອງ. ເມນູນີ້ນະ ບອກໄດ້ເລີຍວ່າກິນແລ້ວຢາກອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຊບ. ເຮົາກໍຫາກະລອງມື້ນີ້ແຫຼະ. ປົກກະຕິກໍເຄີຍກິນຢູ່ໝ້ຽງຜັກກະໂດນກັບມົດແດງ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ກິນແບບຫຼາຍໆຢ່າງ. ອັນນີ້ກິນກັບຜັກກະຖິນນະ ເຂົ້າກັນເລີຍ ມັນແຊບນະທຸກຄົນ. ຜັກກະໂດນມັນຊິຝາດ ມົດແດງມັນຜະສົມ ມັນກໍເລີຍແກ້ກັນ.
ຄ່ະ.
ທຸກຄົນ ຜັກກະໂດນກິນກັບກ້ອຍກຸ້ງກໍຄັກແລ້ວ. ຈົນບໍ່ປາກ ຈັກແຊບບໍ່ແຊບ ກິນຈົນບໍ່ປາກ. ເຮົາເອີ້ນພີ່ນ້ອງກິນນຳແຫຼະ ເອີ້ນກິນແລ້ວບໍ່? ເອີ້ນກິນໃໝ່ໄດ້ຢູ່. ມາເດີພີ່ນ້ອງ
ທຸກຄົນກິນນຳກັນ.
ຜັກກະໂດນ ແຊບເດ້.
ກິນໄດ້ວ່າໝາກກ້ວຍ
ເຮົາວ່າໝາກກະໂດນແຊບກວ່າ.
ໝາກງິ້ວມັນຊິລົດຊາດມັນຊິແບບ
ແຕ່ວ່າໂດຍລວມແລ້ວກໍຄັກເບິດ.
ໝາກງິ້ວ
ກໍຊິແນມຫຼັງ ຢ້ານເຈົ້າຂອງຖຽງເຂົ້າມາ.
ເບິດແລ້ວຄ່ະ ມົດແດງກໍເບິດແລ້ວ.
ແຊບກໍເບິດແລ້ວ.
ຫຍັງແຊບກວ່າກັນ?
ແຊບເບິດ.
ແນ່ທຸກຄົນ ເບິດປາແລ້ວ ບໍ່ທັນໄດ້ອີ່ມຊ້ຳ. ມື້ນີ້ສາວແປຈົນໄດ້ງ່ຽງຖ້ວຍ. ໃກ້ຊິໄດ້ເປັນຜູ້ເຖົ້ານຳເອື້ອຍແລ້ວ. <coughs> ບໍ່ແມ່ນເມນູຜູ້ເຖົ້າດອກເນາະ ໃຜກິນກໍໄດ້ເນາະ. ນີ້ແຊບເສີຍ.
ມັນຊິຫວານໆ ຫຍ້ຳງ່າຍ.
ໝາກງິ້ວມັນອອກຊິຫວານໆ ເຢັນໆ.
ແຕ່ວ່າອັນໝາກກ້ວຍກັບອັນຜັກກະໂດນນະ ກັບມົດແດງ ເຮົາກິນມັນຊິ ເວລາເຮົາເວົ້າອີ່ຫຍັງ ເຮົາຢ້ານມັນແຄ້ນຫັ້ນເດ້. ແຕ່ວ່າໝາກງິ້ວກິນມັນບໍ່ແຄ້ນ.
ຄຳສຸດທ້າຍ ເບິດລະມົດແດງກະ ມັນຄືແຊບແທ້ບໍ?
ແຊບເລີຍ.
ແຊບເດ້. ອີ່ມແລ້ວທຸກຄົນ ດຽວຊິຖາມສາວແປວ່າ ລະຫວ່າງໝ້ຽງໝາກງິ້ວກັບຕຳ ໂຕໃດແຊບກວ່າກັນ? ໝ້ຽງ. ສະຫຼຸບແລ້ວພີ່ນ້ອງ
ໝ້ຽງ 100%
ໝ້ຽງນະແຊບກວ່າເນາະ. ມັນແບບວ່າເວລາເຮົາກິນໝ້ຽງມັນໄດ້ຫຼາຍໆຢ່າງເນາະ ມັນໄດ້ອາລົມແບບ ຄືເຮົາແບບໃສ່ຫຼາຍໆຢ່າງເຂົ້າກັນ ແລ້ວກໍຄຸຍກັບປາແດກ ມັນກໍເປັນຫຍັງທີ່ແຊບນະທຸກຄົນ. ເຄີຍເຫັນແຕ່ເຂົາເຈົ້າວ່າກິນໝ້ຽງ ກິນໝ້ຽງ ແລ້ວກໍບໍ່ເຄີຍວ່າຊິຊີມເບິ່ງຈັກເທື່ອພີ່ນ້ອງ. ໝ້ຽງໝາກງິ້ວແມ່ນຫຍັງ ແຕ່ຍັງນ້ອຍບໍ່ມັກກິນ ບັດໃຫຍ່ສ່ຳນີ້ ເຂົາເອີ້ນວ່າເຖົ້າມາແລ້ວມັກຄືຂອງຜູ້ເຖົ້າ ກໍແມ່ນອີ່ຫຼີໄດ໋. ໝ້ຽງຜັກກະໂດນກັບມົດແດງນີ້ກໍແຊບທຸກຄົນ ກິນໃສ່ຜັກກະໂດນໜ້ອຍໜຶ່ງ ໃສ່ມົດແດງໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວກໍໝາກພິກໜ້ອຍໜຶ່ງເດີພີ່ນ້ອງ. ຄັນຜູ້ໃດທີ່ວ່າຢາກເອົາໄປລອງກິນເນາະ ສູດນີ້ຈັ່ງຊີ້ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ມັນເບິດກ່ອນເນາະ ທັງມົດແດງທັງປາແດກ. ເອົາແປວ່າ
ຫົວສີໄຄນີ້ຄືຊິຄັກເນາະ ຫຍ້ຳໆກິນເລີຍ.
ຫົວສີໄຄນະ ມັນຊິເພີ່ມຄວາມຫອມກັບຄວາມຫຶນເນາະ. ໂອເຄເນາະທຸກຄົນ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຂໍຕົວໄປກ່ອນ ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ. ຂອບຄຸນຂອບໃຈຫຼາຍໆ ຂອບຄຸນເຈົ້າຂອງຖຽງນຳເນາະ. ໄປແລ້ວເດີທຸກຄົນ ບາຍບາຍ. ອີ່ຫຼີເດ ໄປ ກິນອີ່ມແລ້ວ. ອັນນີ້ຖິ້ມໄວ້ໃຫ້ງົວພີ່ນ້ອງ ງົວມາກິນ. ໄປແລ້ວເດີ ໄປ. ສາວແປບອກສາວລັດວ່າເຈົ້າຂອງຖຽງເຂົ້າມາຟ້າວແລ່ນ ບໍ່ແມ່ນພີ່ນ້ອງ <laughs> ເຂົາເຈົ້າມາແຕ່ບ້ານລັດ ເມືອບ້ານພຸ້ນແຫຼະ ພຸ້ນ ທາງພຸ້ນກໍມີບ້ານອີກ ເຂົາເຈົ້າລັດເມືອເດ້ທຸກຄົນ.